สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัว
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
อ่าเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ TIGGER
อ่ะ
ครับผมใช่ไหมครับก็ <laughs> จริงๆดีใจกับ TIGGER มากๆเลยครับที่แบบว่าอันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากๆของ TIGGER แล้วก็ พวกเราก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ได้มาสนุกกับ TIGGER ในวันนี้ครับผม
อ่าพี่เดย์เอาซะหน่อยนิดนึง
อ่ะสักหน่อยไป
ก็อย่างที่ปักกี้บอกเลยครับว่าเราแบบดีใจกับ TIGGER มากๆ เพราะว่าเราก็เหมือนเริ่มแบบว่าเริ่มเข้ามาด้วยกันหรืออะไรด้วยกันเราแบบเดินมาด้วยกันจนแบบเราเห็นว่าเขาได้แบบมาถึงตรงนี้แล้วเราก็แบบรู้สึกแบบภาคภูมิใจครับ
มาพูดถึงผลงานของพวกเราบ้างน่ารักน้อยลงหน่อยแต่ว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ครับ อ๋อครับผม
1.8 ล้านแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงดีใจครับแล้วก็เกินคาดมากๆครับผมแบบว่า พวกเราต้องการ deliver เหมือนความหมายเพลงแล้วก็ทำเพลงให้ดีที่สุดออกมาอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งเห็นว่ามีแฟนคลับชอบเพลงนี้มากแล้วก็สามารถไป relate กับชีวิตของใครแต่ละคนได้แล้วก็เหมือนฟังเพลงนี้เรื่อยๆก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อาคิดตินยังไงคะ
ก็ขอขอบคุณผู้คนบนโลกครับที่รับฟังเปิดหูรับฟังเพลงพวกเราครับ เพราะว่าเราก็ทำมาให้ ทุกคนฟังนะครับ ไม่ใช่คนก็ฟังได้ครับผมก็ ขอบคุณครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำผลงานที่ดีดีออกมาให้ดูอีกแน่นอนครับรอติดตามครับผม
อย่างช่วงนี้แบบว่าไปออกอีเวนต์ไปออกอะไรอย่างเงี้ยตามห้างก็แฟนๆไปเยอะมากเราสามารถใช้คำว่าแบบ PERSES ห้างแตกได้ยัง
โอ้ย
โอ้อาจจะยังครับถ้าแตกเดี๋ยว
ยังครับยัง
จริงๆถ้าแตกมันต้องมีอะไรแตกจริงไหมฮะ
<laughs> กระเบื้องอาจจะร้าวอย่างงี้ครับ
ก็จริงๆ โอ้มาเยอะจนจริง ๆ เราก็คิดว่าแบบเกินคาดตลอดเลยเพราะว่า
ใช่ตกใจมาก
หลาย ๆ ครั้งมาเนี้ยเราไปปุ๊บ คนมาล้อมแบบเริ่มมาล้อมขึ้นบนชั้นแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบ โห
เหมือนดีใจเนาะที่แบบคนมารักเรามากขึ้นเนาะ
เราแบบ เออใช่ใช่ จับไม่ถูกเลยว่าแบบยังไงดีก็เลยจะมองวนวนไปอย่างงี้ก็แบบ
<laughs>
เวียนหัวเอาฮะครับ
อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ไปออกอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์มาแฟนๆแบบโอ้โหถึงชั้น3ชั้น4แล้วก็ร้องเพลงดังมาก
ครับ
อืมครับใช่ใช่ครับ
เราแบบอยากขอบคุณอะไรเรา PERSES ของเราบ้าง
ถึง PERSES ทุกคนนะครับผม
เออเสียงนุ่มนะ
พวกเรา PERSES อยากจะกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุนพวกเราแล้วก็ เราเล่นครับขอบคุณจากใจจริงเลยครับแบบขอบคุณมากๆแบบ วันนั้นคือแบบเป็นวันหนึ่งเป็นหนึ่งวันที่น่าจดจำมากๆคือทุกคนร้องเพลงไปด้วยกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันพวกเราแบบแค่นั้นเรา พอแล้วแบบเราขอบคุณมากๆเรา มัน fulfill มากๆแล้วครับวันนั้น
ใช่ครับแล้วก็แบบเป็นห่วงด้วยครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนอยู่สูงอะหลาย ๆ คนจะแบบพยายามเหมือนเอื้อมลงมาเราก็ผมมาพังอะตลอดเพราะว่าแบบกลัวแบบตกหรือว่าแบบ ราวกั้นมันไม่ไหวอะไรเงี้ยใช่ทุกคนก็เชียร์แบบเรามัดระวังด้วยนะครับแบบระวังแบบเราเจ็บอะไรเงี้ยด้วยครับผม
กระจกแตกอะไรอย่างงี้
อ่ะนอกจากจะแบบว่าแฟนๆเยอะก็เวลาไปไหนเสียงชัตเตอร์แฟนๆก็คือรัวดังตลอดเวลา ได้เช็คความหล่อของตัวเองกันบ้างไหมในโซเชียล
ก็
เช็คความหล่อเหรอ
เช็คบ้างครับก็ยังดูว่าเออไอเด็กนี่มันหล่อจริงๆเออ
ไอ้จ๋า ไอ้ พูดอะไรออกมาแล้ว
หยอกครับก็
เด็กคนไหนพูดออกมา
เหมือนแฟนคลับแบบเหมือนเป็นตากล้องอะครับตากล้องให้เราแบบรูปสวยบ้างครับผมชอบ
เออ
ใช่ใช่เขาถ่ายรูปสวยมากจริงๆครับ
มากครับ ใช่ครับสวยจริงครับ
ทุกคนเลย
เมื่อกี้เขาถามว่าเด็กหล่อคนไหนคนตกลงคนไหนหล่อ
หล่อทั้งห้าคนเลยครับ
เอออ่ะ
อ๋อเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปอีกแบบหนึ่ง
<laughs> เราว่าอีกแบบนึงคือยังไง
อีกแบบ ผมหล่อ
เออ น้องมั่นใจเราต้องภูมิใจเลย
อยู่แล้วดีแล้วครับ
อ๋อสนับสนุนครับ
อยู่แล้วครับ
อะอย่างล่าสุดไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็ได้เห็นความน่ารักของปักกี้กับของพี่ตินว่าแบบเออมีความแบบยื้อยุดฉุดกระชากของกินกันในไลฟ์ประมาณนึงแล้วก็มีการแบบอยากให้บอกรักกันตลอดเวลาทำไมคุณถึงต้องอยากให้น้องบอกรัก
แย่งของแย่งของ
อยากรู้ว่าน้องรักผมหรือเปล่าไง
ไม่ชัดอีกเหรอ
ไม่จริงๆน้องก็รักผมอยู่แหละแต่แค่เราเหมือนแบบเออเราก็แกล้งกันเล่นๆนะครับใช่แต่จริงๆรู้ว่าบักกี้รักพี่มากใช่ไหม
ได้เนี่ย
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
พยักหน้าเฉย
เออ
ก็จริงๆจะรักมากกว่านี้ถ้าวันนั้นไม่แย่งของกินนะครับเออ
แต่ว่าตอนเช้าผมก็เอามาคืนให้ครับอร่อยกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณมั่นใจขนาดอร่อยกว่าเดิมไหมพี่เอามาคืนอร่อยกว่าเดิม
ก็ถ้าเป็นอันเดิมน่าจะอร่อยกว่านี้ครับ
เดี๋ยวจะยกสองจะเริ่มเอานะครับอ่า
ไม่
อ๋อ
ขำๆครับ ลิ้นกับฟันครับ
อ๋อ
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เฮ้เฮ้
ทำไมเวลาเขาแบบบอกรักทำไมเราไม่ขอให้เราบอกรักทำไมแบบไม่บอกไปอะไร
เล่นตัวไง
ๆอุ้ย
แบบเขาพูดหลายครั้งมาก
เออทำไมไม่บอกรักครับ
feel มันไม่ได้อะ
<laughs> feel มันไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ผมก็แบบว่าคือเราก็กำลังแบบว่าเอ้ยแบบแอบโมโหโมโหอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมาบอกให้บอกแล้วผมก็แบบ
ยังไง <laughs> แปลกๆครับ
ยังไงมันขัด feel
เออใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบว่าต้องให้มี feel หน่อย
ใช่ต้องให้มี feel หน่อย
ใช่เขาแบบ เขาชอบใช้ feel เออ
เออ และอีกสามคนล่ะคะไปเดินทางไปต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคุณดูแบบไม่มีอะไรกับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเหรอ
คู่นี้เลยนะ
จริงๆพวกเราก็นอนหลับสบายดีครับตอนเช้าก็ลงมากินข้าวตามเวลาก็อร่อยครับก็เออก็เนอะ
แต่
สบายมาก
แต่มีเรื่องอีกที่มีวันหนึ่งที่ผมไม่ได้ปลุกพี่เล
อ๋อ อ๋อปาผมนอนกับปาล์มใช่ไหมวันนั้นแล้วก็เหมือนวันที่สองมั้ง
<laughs> วันที่สองใช่
เขาจะนัดกินข้าวประมาณ
9 โมงวะ
7-9 โมงใช่ไหมเออ
9 โมงใช่
คือผมอ่ะตั้งนาฬิกาปลุกแล้วแต่ว่าตื่นขึ้นมาเห็นปาล์มแบบใช้ห้องน้ำอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยแบบนอนต่อครับแล้วก็คิดว่าปาล์มคงเสร็จถ้าใช้ห้องน้ำเสร็จก็คงจะมาปลุกผม
ไปกินข้าว
ผมตื่นอีกที9 โมง
ไม่แล้วคือ
แบบตื่นอีกที10 โมงอ่ะแบบจนข้าวเขาจะเก็บแล้วอ่ะ
ผมอ่ะนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างแล้วผมว่าพี่เนยอ่ะแล้วป้าบอกว่าพี่เนยนอนอยู่ เอ้าเราไม่ปลุกคือรู้ไหมว่าของกินสำคัญกับพี่เนยขนาดไหน
ไม่ซึ่งผมในมุมของผมผมก็คิดว่าแบบเออพี่เนพี่ไม่พี่เนเขาน่าจะตั้งนาฬิกาปลุกแล้วแต่พี่เนเขาไม่ตื่นคิดว่าแบบ
ไม่อยากกวนเหรอ
อยากนอน
เออเอออยากนอนต่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เป็นห่วงกลัวน้องไม่พอ
อยากให้พี่เนนอนเยอะๆ
อืม
ใช่ครับใช่
พี่พักผ่อนไม่พอ
แต่ข้าวก็ต้องกินเนอะ
แล้วสรุป แล้วสรุปไปทันไหมพี่เนยไปทันไหม
ทานครับ
ตอนนั้นก็ตอนนั้นเหมือนมัน ลงมาแบบทัน10 นาทีสุดท้ายพอดีอะ ก็รีบกิน
อ่ะมาสุดท้ายแล้วมันยอดมันจะทะลุ2 ล้านไหมเมื่อกี้เห็นพี่จังบอกว่าจะแบบมีการแก้บงแก้บนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
บนไว้ด้วยเหรอ
ใครบนไว้ครับ
ใครบนไว้
ไม่มีนะครับ
พี่จังบอกถ้า2 ล้านพี่จังจะไปวิ่งรอบอโศก
พี่สั่งบอกเหรอ
วิ่งรอบอโศก
จริงเหรอ
งั้นผมต้องเอาพี่ไปด้วยแล้วนะผมว่าให้พี่มาถ่ายเก็บฟุต มาถ่ายเก็บ footage กับพวกผมแล้วพี่ก็ต้อง
อ่า
แล้วก็วิ่งอย่างเงี้ย
วิ่งถ่ายตอน
วิ่งรอบอโศกเลยครับชีวิตดีๆที่ลงตัว
ถ้าเราวิ่งด้วยกันอ่ะอโศกอยู่แค่เอื้อมมือพี่
ไม่แต่ว่าพี่ผู้จัดการบอกว่าให้วิ่งรอบป้ายก็ได้
วิ่งรอบป้ายอโศกเหรอ
เออ
มันจะไม่ขลังเอานะ
เออ
จะแปลว่าพี่เนไอแปลว่าพี่จังจะวิ่งรอบอโศกตอน 2ล้าน
ถ้าพี่ไปผมไปด้วย
อยู่แล้วครับ
เออเอาได้เอาจริงหรือเปล่า
เออ
เออเอาได้สิ
อ่ะถ้าพี่ไปเก็บฟุตผมวิ่งให้เลย
เอา
ได้ครับ
เอาจริงนี่ก็กล้าสู้
ถือโรนินไปเลย
ได้ครับ
นะ อ่ะงั้นฝากให้แฟนๆหน่อยให้2 ล้านไวๆเร็ว
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลที่ 4 ของพวกเราด้วยนะครับ เพลงน่ารักน้อยลงหน่อยนะครับผมดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูวนดูวนดูวนนะครับผมดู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 นะครับผมยังไงต่อปะกี้
ครับดูแล้วดูอีกถ้าเกิดว่าดูแล้วเบื่อส่งให้เพื่อนดูต่อนะครับผม
ใช่แล้วครับผม
<laughs> ใช่ครับก็เข้าไปดูได้ทาง YouTube Genius_Official แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ